รอบรั่วกินได้นะครับ วันนี้ก็จะพาไปรู้จักกับต้นผักขี้นากนะครับ ต้นผักขี้นากนี่ก็สรรพคุณนะครับ ช่วยลดความดันนะครับ ลดความดัน นี่ครับ มันจะเป็น เป็นเคลียร์เป็นเคลียร์ขึ้นนะครับ ยอดสวยๆอ่อนๆเต็มเลยครับ ไม่ค่อยได้เก็บเท่าไหร่ ส่วนมากนะครับ เขาก็จะเอามากินกับส้มตำนะครับ ยอดมัน หรือว่ากินกับ ขนมจีนนะครับน้ำยาขนมจีน หรือว่าเอามาห่อห่อปลาห่อเมี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อร่อยนะครับ รสชาติมันก็จะออกมันๆนะครับ มีแค่ต้นเดียวเองนะครับ มัน ก็แตกขึ้นมาเรื่อยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับ ก็เลย เขียวชอุ่มเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถลดความดันได้ดีนะครับ แต่กลิ่นมันจะออกคล้ายๆผักกระถินอะไรไปทางนั้นอ่ะ แต่กลิ่นไม่แรงขนาดนั้นนะครับ กินไปมันจะออกมันๆ ผมชอบเอามากินกับขนมจีนนะครับ เดี๋ยวลองชิมให้ดูครับสดๆนะครับ ถ้าเรากินสดๆนะครับ มันก็จะกรอบๆนะครับ มันๆ เดี๋ยวเย็นนี้ต้องไปทำ กินกับน้ำยาขนมจีนบ้างแล้วเนี่ย นี่ก็มีต้นเดียวนะครับ อย่างละต้นสองต้นนะครับ ก็ได้กินเยอะ ช่วงหน้าฝนนี่ก็พืชผักหลายๆชนิดมันก็
อืมกลับมายัง
แตกยอดมาพร้อมๆกันนะครับ กินไม่ทัน
<laughs>
นี่ นี่ก็เอาเป็นเครือมันนะครับ มาปักชำนะครับ แล้วมันก็จะแตกหน่อขึ้นนะครับ ไม่มีผลไม่มีดอกนะครับ อันนี้ ยอดอ่อนๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ทำเป็นอะไรให้มันเลื้อยอะครับ ทำเป็น เขาเรียกอะไร ผมก็จำไม่ได้ คล้ายๆนั่งร้านนะครับ นี่ครับลำต้นมัน ตัดไปสักหนึ่งสองหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็ไปปักชำไว้นะครับ เดี๋ยวมันแตกขึ้นมานะครับ ใครอยากได้ก็ ดี เอ็ม มาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะ ส่งไปให้นะครับ เอาไปปักชำเอานะครับ ก็ไม่ได้ขยายพันธุ์อะไรนะครับ ก็น่าจะเป็น สิบยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ต้นนี้ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทนมาก